แซวสนั่นวงการ คู่รักมาราธอนเบิร์ดเดย์หวานรัก แปด ปีไม่มีหมดโปร เป็นทั้งเพื่อนทั้งแฟนทั้งพาร์ทเนอร์ทำธุรกิจร่วมกันอีกด้วยสำหรับเจเจกฤษณภูมิ และต้าเหนิงกัญญวี แถมยังคบหาปลูกต้นรักกันมายาวนานกว่า แปด ปีแล้ว แต่ดีกรีความหวานมั่นคงไม่มีเปลี่ยนแปลง ล่าสุด สิบห้า สิงหาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของเจเจ ซึ่งปีนี้อายุครบ ยี่สิบแปด ปีแล้ว ด้านสาวต้าเหนิงก็ได้อวดภาพคู่สุดหวาน พร้อมกับแคปชั่นอวยพรสั้นๆว่า Chaotic Duo ซึ่งหนุ่มเจเจก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยประโยชน์บอกรักสุดเบสิกเรียบง่ายว่า I love you ช็อตนี้เล่นเอาคนโสดอยู่ไม่ได้แล้ว หวานเกิน บอกเลยว่าคู่นี้เขาหวานไม่แผ่วจริงๆ ก็ขอให้มีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ